ฟังนะอ้าว ฟังนะ47ภารกิจที่เราต้องทำก็คือ ตามล่าไอหน้าหนอน เขาได้ข่าวว่านะ อยู่ในตึกเนี่ยไหนเนี่ยคุณพร้อมนะครับ47ลุย ไปครับ มันอยู่นี่ ไปเร็ว47ไม่ no โอ้ สวัสดียามเช้านี้นะครับ จากเหตุการณ์เมื่อเช้านี้นะครับ ที่ได้ข่าวว่าเอเจนต์47และเพื่อนของเขา จบชีวิตครับ เนื่องจาก ปืนลั่นนะครับปืนของเพื่อนของเขาครับลั่นทำให้ตายทั้งคู่เลยครับ และอยู่ดีๆระเบิดเขาก็ตกจากกระเป๋าทำให้ตู้ แต่เมื่อเราส่งทีมงานไปตรวจดูครับ เอเจนต์47ยังมีศพอยู่ครับแต่ว่าศพของเพื่อนเขาไม่อยู่ครับ และนี่คือรายงานพิเศษ จากตอนบ่ายโมงนี้ ขอลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ปิดกล้องแล้ว ปิดดิวะ ไม่ปิดใช่ไหม ปิดไปแล้ว